วิชิต พุ่มจันทร์ค่ะ
ครับขอบคุณพิธีกรครับ ครับเรียนท่านประธานจัดสมัชชาสภา เชิงประเด็นแห่งชาติครับอาจารย์เชาครับแล้วก็เครือข่ายกรรมการที่มีและพี่น้องสมัชชาทั้ง onsite และก็ออนไลน์ทั่วประเทศครับ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ขึ้นมาจากภาคกลาง แล้วก็เดินต่อมาที่ภาคใต้ และก็ย้ายมาที่ภาคเหนือคือน่านและเชียงใหม่แต่คิดว่าคงมาจบที่ภาคอีสานครับ ก็คืออุบลราชธานีนะเพราะว่าอุบลเนี่ย เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับสองภาคอีสานรองจากโคราชนะแล้วก็อันดับห้าทั่วประเทศนะครับมีประชากรประมาณเกือบสองล้านคน นะแล้วก็มีเกือบยี่สิบห้าอำเภอนะครับสองร้อยกว่าตำบล สามพัน กว่าหมู่บ้านนะ และที่สำคัญเป็นประเทศเดียวจังหวัดเดียวที่ เชื่อมโยง สามประเทศเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต ฝั่งหนึ่งติดสปป.ลาว อีกฝั่งหนึ่งติดกัมพูชานะฮะและก็วันนี้เป็นจังหวัดเดียวที่กำลังจะดูตะวันก่อนใครในสยาม แสงแรกที่ผาแต้มก็จะเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้จะ kick off และก็เป็นการท่องเที่ยว safety tour การท่องเที่ยวที่เน้นคุณภาพความปลอดภัยด้วย นะครับก็เรียนเชิญพวกเรานะครับและก็ที่สำคัญ ในประเด็นน้ำแล้วเป็นมิติที่น่าสนใจว่า เป็นจังหวัดเดียวที่จะ ดูเรื่องน้ำสองระบบทั้งในประเทศและ นอกประเทศ ในประเทศมีสองลุ่มน้ำก็คือลุ่มน้ำมูลและก็น้ำชี และก็ต่างประเทศคือลุ่มน้ำโขงติดต่อสปป.ลาวจึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่จะนำเรียนพวกเราทุกคนครับ อุบลนั้นอยู่ที่แอ่งโคราชนะเป็นตอนใต้ของอีสาน มีพื้นที่ อยู่ในลุ่มน้ำมูลที่ผมพูดไปเนี่ยถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะและน้ำโขงเนี่ยระหว่างประเทศเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำชีนิดหน่อยนะฮะ สี่เปอร์เซ็นต์ พื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยประมาณเกือบหกล้านไร่นะครับและก็ทำนาซะส่วนใหญ่เป็นเกือบสี่ล้านไร่ ทำไร่แล้วก็ปลูกต้นไม้อีกต้นเนี่ย ครึ่งล้านนะไม่เยอะนะครับและก็มีพื้นที่ชลประทานนะมีน้ำถึงเนี่ยเพียงหกแสนกว่าไร่เองนะขึ้นไปประมาณเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะดังนั้น ประเด็นเรื่องของการเกษตรนะครับนอกนั้นเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับต้องมีการพึ่งน้ำฝน วันนี้ทั้งสามลุ่มน้ำนี้ เจอปัญหาหลักๆอยู่สามเรื่องเหมือนกัน ทั้งสามเรื่องหนึ่งนี่ก็คือว่า น้ำมันแล้ง น้ำไม่พอใช้ ทั้งกินทั้งใช้นะฮะ ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอเลยนะบางพื้นที่ถึงขนาดว่า ทั้งแล้งทั้งท่วมก็เคยมีนะครับและนอกจากนั้นพื้นที่น้ำฝนที่ผมนำเรียนนะน้ำฝนมีน้อยนะครับมีใช้กันหมดนะครับนอกเขตจังหวัดห่างถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือประมาณ หกแสนกว่าไร่ที่ผมพูดไปนะครับทั้งนี้พื้นที่อุบลเนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ยมีความมากกว่าความต้องการ คือจัดการไม่ได้น้ำก็ท่วมแต่พอถึงแล้งก็ก็แล้งเหมือนกันนะนี่คือการจัดการของเราไม่ดีนะครับ อันที่สองก็คือที่ผมพูดก็คือเรื่องน้ำท่วมแล้งไม่พอ พอน้ำมาเยอะก็ท่วมอีก นะครับและก็ท่วมธรรมดาไม่ธรรมดาเป็นท่วมคำว่าซ้ำซาก ก็คือท่วมแล้วท่วมอีกนะ และก็ และที่สำคัญมากกว่านั้น ท่วมถี่ขึ้น กลายจะเป็นเรื่อง ปกติวิสัยแล้วนะครับส่งผลกระทบให้ทั้งเมือง นะครับและก็ชนบทนะครับ มีปัญหามากขึ้นนะครับปัจจุบันระดับน้ำในแม่น้ำโขงขึ้นลงผิดปกติ อีกทั้งที่ผมนำเรียนว่าเราเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ตอนนี้ก็มีเรื่องของสปป.ลาวกำลังมีแผนที่จะสร้างเขื่อน ภูงอยกั้นแม่น้ำโขง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าในอนาคตนะครับ และสุดท้ายก็คือน้ำท่วมน้ำแล้งและน้ำท่วมไม่พอน้ำยังเสียอีก ประเด็นน้ำเสียเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการหรือครัวเรือนต่างๆนะมีการปล่อยน้ำลงสู่แม่น้ำลำคลองโดยไม่ได้ผ่านการบำบัด หรือผ่านแต่ทำบ้างไม่ทำบ้าง นะครับนั้นทำให้เกิดผลเสียมากมายนะไม่ว่าจะสารเคมีจากการเกษตรจากแหล่งอุตสาหกรรมต่างๆทำให้สมดุลนิเวศนี้เกิดความเสียหายและเกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ดังนั้นพี่น้องเครือข่ายสมัชชาและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมต่างๆจึงได้จับไม้จับมือกันในกลุ่ม ร่วมกันเรียกว่าเครือข่ายสมัชชา เชิงประเด็นเรื่องการจัดการน้ำ ได้มีการทำการวิจัยมีการพูดคุยหลายเวที จนได้ข้อคิดข้อเสนอที่จะนำเสนอที่ประชุมอยู่ เจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่งบอกว่า ให้มีการพัฒนากลไก และกระบวนการจัดการ การจัดการน้ำทุกระดับ กลไกการจัดน้ำระดับลุ่มน้ำทั้งสามลุ่มน้ำ มูลชีและแม่น้ำโขงตลอดจนลุ่มน้ำสาขาที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการเชื่อมประสานการงานการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ตลอดจน จัดตั้งและพัฒนากลไกบริหารจัดการ ลุ่มแม่น้ำโขงระดับประเทศ ระดับชาติระดับท้องถิ่นทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและท้องถิ่นโดยเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะครับข้อต่อไปครับ เรื่องข้อมูล แพลตฟอร์มกลางที่เป็นปัญหาสำคัญระดับชาติวันนี้เราต้องการให้มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลกลาง ด้านการจัดการน้ำทุกมิติ เชื่อมโยงข้อมูลน้ำทุกระดับโดยการนำทั้งเทคโนโลยีวิทยาการเข้ามาช่วยเหลือ ประกอบด้วยการศึกษารวบรวมข้อมูลน้ำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐเอกชนประชาสังคม การจัดทำข้อมูลสมดุลน้ำระดับพื้นที่นะครับให้มีการใช้ได้อย่างจริงจังและรวดเร็วนะครับต่อไปครับพัฒนาระบบการสื่อสาธารณะ วันนี้การสื่อสารสำคัญมากโดยเฉพาะ การแจ้งเตือนเหตุอุทกภัยต่างๆนะครับเพื่อให้ ทราบและก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติ การจัดการน้ำได้ทุกมิติรวมทั้งการรับฟังข้อเสนอแนะ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและแนะนำไปปฏิบัติได้นะครับ นอกจากนั้น การจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็น องค์กรผู้ใช้น้ำระดับชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดและระดับลุ่มน้ำ ประกอบด้วยแผนจัดการน้ำท่วมน้ำแล้ง คุณภาพน้ำทั้งก่อนระหว่างและหลัง ในพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติแผนจัดการและใช้ประโยชน์พื้นที่การวางผังเมืองทั้งระดับพื้นที่ระดับจังหวัดสอดคล้องกับระดับลุ่มน้ำหลักและลุ่มน้ำสาขา ข้อต่อไปครับเรื่องการส่งเสริมการอนุรักษ์และการจัดการป่าต้นน้ำ ทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำ ให้มีการจัดการน้ำเชิงนิเวศวัฒนธรรม เกิดประโยชน์ต่อคนในท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรผู้ใช้น้ำกลไกการจัดการน้ำทุกระดับ มีการบังคับใช้กฎหมายเฝ้าระวังติดตาม ควบคุมการจัดการน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำสาธารณะ โดยเฉพาะเรื่องของ อนุรักษ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับและการจัดการน้ำเชิงนิเวศวัฒนธรรมนะครับข้อสุดท้ายครับทั้งหลายทั้งปวงนั้น องค์ความรู้มีความสำคัญอย่างมากควรที่จะมีการพัฒนาองค์ความรู้ และนวัตกรรมการจัดการน้ำ ที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรน้ำท้ายที่สุดครับเครือข่ายสมัชชาเชิงประเด็น การจัดการน้ำจังหวัดอุบลราชธานี คิดว่าและก็เชื่อว่าการทำงานในระดับจังหวัดนั้นจะเชื่อมโยงไปสู่ การทำงานในระดับชาติได้อย่างดีส่งเสริมให้การพัฒนากลไก และกระบวนการจัดการเชิงบูรณาการที่เน้นการมีส่วนร่วม ยกระดับการเป็นหุ้นส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม ภาควิชาการ ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น โดยคำนึงถึงความสอดคล้องของสถานการณ์ทรัพยากรน้ำของชุมชน สิทธิมนุษยชน ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเป็นธรรม และมีธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการน้ำทั้งเชิงนิเวศและธรรม ต่อไป ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณดรวิทูลกันเป็นอย่างสูงนะคะก็